เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีอะไรที่มันแบบช่วยเหลือมนุษย์แม่เยอะเนาะสมัยรุ่นแม่ไม่เห็นมีเลย ก็ปล่อยนมยานไปอะไรเงี้ยยุคนี้เนี่ยมีบุตรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเชฟก็จะกลับมา เป๊ะนมก็จะแบบว่าไม่คล้อยอะไรจะมีแบบฟังก์ชันในการเปิดให้นมง่ายๆ สะดวกสบายไม่โป๊อะไร
โตวันโตคืน
ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
พ่อเขาบอกอย่างนั้นเป๊กอะกดดันนิวนะ
ว่า
เธออย่าอ้วนอย่าเพนะ นี่บอกใจเย็นนี่3 เดือนอยู่เลย ให้โอกาสนิดนึง
แม้ว่าจะเพิ่งคลอดลูกมาไม่นาน ก็มีแต่เสียงชื่นชมว่านักร้องสาวนิวภัสกร ภูธรใจ กลับมามีหุ่นเป๊ะได้อย่างรวดเร็ว ทั้งนี้คุณแม่มือใหม่ได้เปิดใจถึงการเป็นมนุษย์แม่เลี้ยงลูกอย่างน้องสเปซว่า ตอนนี้พ่อเป๊กเปรมณัชออกอาการเห่อลูกเอามากๆ พร้อมเคลมว่าลูกยาวใหญ่เลี้ยงง่าย พัฒนาเร็ว ล่าสุดคว่ำตัวได้แล้ว นอกจากนี้สาวนิวยังยืนยันความเป็นแม่มาเต็ม เธอไม่อายที่จะพกเครื่องปั๊มนมติดตัว แต่ก็ถูกสามีกดดันบ้าง ว่าอย่าปล่อยตัวให้อ้วนเพละ ซึ่งจุดนี้ไม่ต้องห่วง เพราะมีตัวช่วยให้เชฟเป๊ะและอกไม่ย้อยยานอยู่แล้ว
สนับสนุนเพื่อนๆค่ะ คือก็เห็นกันตั้งแต่อยู่ในวงการตัวแม่เนาะ ตอนนี้เขาก็เป็นวงการตัวแม่อีกเหมือนกันก็คือตัวแม่เรื่องการ ให้นมบุตร <laughs> ตอนที่ท้องอยู่เขาก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ลองใช้
ให้นมบด
ก็ชอบมาก แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าคุณแม่ต้องใช้อ่ะ คือตั้งแต่มาสก์ท้องครีมที่ทาท้อง ก็คือนิวไม่มีแตกลายเลย
ไม่มีรอย
ไม่มีเลย
เออ
แล้วก็พอคลอดน้องมาแล้วก็ใช้บราของเขาต่อค่ะ
มันดียังไง
มันสะดวกค่ะ คือเราใช้อ่ะ แล้วคุณแม่เราอ่ะ อยู่ใกล้ๆ คุณแม่เราก็มองว่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีอะไรที่มันแบบว่าช่วยเหลือมนุษย์แม่เยอะเนาะ สมัยรุ่นแม่ไม่เห็นมีเลยอะไรเงี้ย ก็ปล่อยนมยานไปอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบสำหรับยุคนี้ถ้าคุณแม่ยุคนี้เนี่ยมีบุตรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเชฟก็จะกลับมา เป๊ะนมก็จะแบบว่าไม่คล้อยอะไรเงี้ยแล้วเวลาให้นมก็คือจะมีแบบฟังก์ชันในการเปิดให้นมง่ายๆ ไม่ต้องไม่สะดวกสบายไม่โป๊อะไรเงี้ย
น้องสเปซเป็นไงบ้างโตวันโตคืน
ค่ะ ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
พ่อเขาบอกอย่างนั้น ใหญ่ก็คือแบบ
ใหญ่
ตัวใหญ่
เออ
ยาวก็คือขายาว
เออทั้งใหญ่ทั้งยาว
คือคุณพ่อเขาอวดสรรพคุณใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
คุณพ่อเขาอวดสรรพคุณลูกเลย
เขาอวดเลยค่ะ เลี้ยงง่ายคือตั้งแต่ในท้องคือเขาก็ไม่ค่อยแบบ คือเราไม่มีแพ้ท้องอะไรเลยอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่พออยู่กับเราในท้องเนี่ยก็ไม่มีแพ้ท้อง พอคลอดออกมาก็เลี้ยงง่ายอะไรเงี้ยพร้อมได้แล้วค่ะ
พัฒนาการถือว่าเร็วเลยไหมคะ
เร็วค่ะ แล้วก็ตัวยาวตัวใหญ่ เพราะว่าเราก็ให้นมแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือยังไม่หยุดเนาะ
ไม่หยุดค่ะค่ะ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดปั๊มนมนะ
ใช่ค่ะ นี่ก็มีเครื่องปั๊มพกติดตัวมาเป็นแฟชั่นเลย
ทุกวันนี้คือ
เรามาถึงยุคนี้แล้ว
ต้องถือเครื่องปั๊มนมไปด้วยออกงานไปด้วย
ใช่ใช่ก็เคยสังเกตคุณแม่ที่แบบเขาใช้ชีวิตในการออกไปข้างนอกทำงานหรือแม้กระทั่งอยู่ร้านอาหารแล้วก็มีแบบผ้าคลุมปั๊มนมเงี้ย
เออ
มาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราต้องทำบ้างอ่ะ
อ่า
มันไม่มีความอายเลยนะเราเรียกว่า
เออ
เออ
ยิ่งภูมิใจว่าเรามีน้ำนมให้ลูก
เออ พ่อเขาเป็นไงบ้าง
พ่อเหรอคะ คือช่วงเนี้ยมีงานเยอะทั้งละครทั้งอีเวนต์ทั้งทำ
อืม
YouTube ค่ะก็เลยไม่ค่อยได้อยู่เต็มเวลา
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นนิว และโชคดีที่นิวมีพี่เลี้ยงด้วย
อ่า
แต่ว่าตอนกลางคืนนะนิวก็อยู่ดูเอง คือให้พี่เลี้ยงพัก
อืม อืม
พี่เลี้ยงก็จะดูอยู่ตอนกลางวัน เราก็ กะยามกลางคืน <laughs> ใช่คุณพ่อเขาก็จะมาเล่นตอนเช้าก่อนไปทำงาน
กะยามโอ้เราก็แบบสู้ตายเหมือนกันนะ
แล้วก็พอกลับบ้านมาตอนกลางคืนก็คือลูกหลับแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แม่เหรอคะ
เออเต็มอิ่มไหมแม่
ไม่มีคำว่าพัก
เออ มัน
<laughs>
มันลดลงไปไหม
มันลดลงไปไหม
มันลดไปไหมเออ
เราสังเกตตัวเองก็ลด แต่ว่าคนอื่นเขาบอกหูลดอย่างเงี้ย
อืม
เราก็บอกเออก็ลดลดแบบ
เออ
ใช่มันดูลดมันดูลดไวมากแม่
จริงเหรอจริงป่ะ
อืม
เอ้ย
จริงเออ
เพราะว่าเป๊กอะกดดันนิวนะ
ว่า
เธออย่าอ้วนอย่าเพนะ
งู
นี่บอกใจเย็นนี่3 เดือนอยู่เลย ให้โอกาสนิดนึง รอก่อนนะอะไรเงี้ย
แล้วทำไมเรามาขู่อย่างนั้นล่ะ
ก็ใช่เขากลัวกลัวเราเขาบอกว่าอย่างคุณแม่เป๊กอะคลอดมาปุ๊บอะ ก็คือหุ่นก็ไปเลยอะไรเงี้ยเขาแบบคุณแม่ก็เคยบอกว่าระวังนะ
อ๋อ
อย่ากินเยอะอะไรเงี้ย ก็คือเราก็จะเลือกกิน
อืม
คุณแม่ที่คลอดใหม่ ๆ ก็จะต้องเลือกกินอาหารที่แบบมีคุณภาพสุขภาพดีสำหรับแม่ด้วยไม่แบบไม่เป็นไขมันสะสมแต่ว่าจริง
อ่า
ๆ ช่วงเนี้ยไอ้ขาหมูอะไรเงี้ยนะสามชั้นนะกินได้นะ
โอ้
เออ
กินได้นะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันคือคอลลาเจนที่ทำให้ผลิตน้ำนม
อ๋อ
อ่า
ใช่ช่วงนี้ก็กินไปเลยแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนเพราะว่าไม่มีเวลาให้อ้วนเลยค่ะ มัน burn ตลอดเวลา
มันได้ burn มันได้เผาผลาญ
ใช่
เออ
ตรงนี้ก็ตอนแรกก็คือกะว่าจะไม่รับงานเลย แต่ว่าหลังๆก็มีติดต่อเข้ามาเราก็ต้องรับด้วย เพราะว่าอยู่บ้านมันก็จะแบบ มันเราเป็นคนชอบทำงานมันเหงาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบออกไปเจอคนอื่น ออกไปทำงานออกไปใช้ energy อย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ย แบบคืนความเป็นตัวตนนิดนึงเลยก็ตอนนี้ก็ทำค่ายเพลงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำ เป็นรายการใหม่ ๆ ของค่ายด้วยประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ